ปักษา นักสืบวิญญาณ เปิดม่านความลับของโลกวิญญาณ เมื่อความจริงเปิดเผย ทุกคดีคลี่คลายราตรี กับดวงตาที่เชื่อมวิญญาณ คอยไขปริศนาแห่งความมืดนำพาความลับ จากความตาย ขอต้อนรับเข้าสู่ นักสืบวิญญาณหลอน
เสียงฝีเท้าดังก้องในห้างสรรพสินค้าร้าง ปักษาเดินสำรวจไปตามทางเดินที่มืดสลัว กลิ่นอับชื้นลอยมาแต่จมูก เขาหยิบไฟฉายขึ้นมาส่อง พร้อมกับถอนหายใจเบาๆ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนจ้างให้มาสำรวจห้างร้างแบบนี้ ปักษาบ่นพึมพำนายก็รับงานมาแล้วนี่ ราตรีที่เดินตามหลังมาพูด ก็ได้เงินน้อยนิดนะเจ๊ แถมยังต้องมานั่งเฝ้าห้างทั้งคืนอีก ปักษาพูดพลางส่องไฟไปรอบๆ หยุดบ่นได้แล้ว แล้วนี่เราจะเริ่มสำรวจจากตรงไหนก่อนดี ราตรีถาม ชั้นสี่ดีกว่า ได้ยินว่ามีเสียงแปลกๆ ดังมาจากที่นั่น ปักษาตอบ ทั้งสองเดินขึ้นบันไดเลื่อนที่หยุดนิ่ง เสียงรองเท้ากระทบกับขั้นบันไดดังก้องไปทั่ว เจ๊ครับ ว่าแต่ทำไมเจ๊ถึงอยากมาด้วยล่ะ ปักษาถามขณะเดินขึ้นบันได ฉันเคยอ่านเจอในหนังสือนะว่าห้างนี้เคยเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่เมื่อ 20 ปีก่อน ราตรีตอบ แล้วมีคนตายด้วยหรือเปล่า ปักษาถาม มีพนักงานห้างติดอยู่ในลิฟต์ตาย2 คน ราตรีตอบ ทันใดนั้นเสียงครุ้งคริ้งของลิฟต์ก็ดังขึ้น ทั้งสองหันไปมอง ลิฟต์ที่ควรจะเสียมานานแล้วกลับมีไฟสว่างขึ้นมา นั่นมัน ราตรีพูดไม่ทันจบประโยค ประตูลิฟต์ก็เปิดออก ร่างของหญิงสาวในชุดพนักงานห้างที่มีรอยไหม้ยืนอยู่ในนั้น สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ห้างสรรพสินค้าของเรา วิญญาณพูดพร้อมรอยยิ้ม ปักษาและราตรีสบตากัน งานนี้คงไม่ง่ายอย่างที่คิด ขอโทษนะครับ คุณเป็นใครเหรือ ปักษาถาม ฉันเหรือฉันเป็นพนักงานต้อนรับที่นี่ วิญญาณตอบ ทันใดนั้นร่างของราตรีก็สั่นเทา อีกแล้วเหรือ ราตรีพูดเบาๆก่อนที่วิญญาณจะเข้าสิงร่างเธอ ปักษารีบคว้ามือราตรีไว้ ภาพความทรงจำสุดท้ายของวิญญาณปรากฏขึ้น ภาพเหตุการณ์เมื่อ 20 ปีก่อน เปลวไฟลุกท่วมชั้นสี่ หญิงสาวในชุดพนักงานวิ่งหนีเข้าไปในลิฟต์ แต่ลิฟต์กลับค้าง ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย เธอตะโกน ควันไฟเริ่มลอยเข้ามาในลิฟต์ เธอไอและหมดสติไป ภาพจบลง ราตรีฟื้นขึ้นมา เธอติดอยู่ในลิฟต์ ราตรีพูดเสียงสั่น ใช่ และฉันก็ยังติดอยู่ที่นี่ วิญญาณพูด ทำไมคุณถึงยังอยู่ที่นี่ล่ะครับ ปักษาถาม ฉันยังมีเรื่องที่ต้องทำ วิญญาณตอบ เรื่องอะไรเหรอคะ ราตรีถาม ตามฉันมา ฉันจะพาไปดูอะไรบางอย่าง วิญญาณพูดพลางเดินนำ ทั้งสองเดินตามวิญญาณไปที่ห้องเก็บของเก่าชั้นสี่ วิญญาณชี้ไปที่กล่องเก่าๆใบหนึ่ง ปักษาเปิดกล่องออก ข้างในมีสร้อยคอเงินเส้นหนึ่ง นี่มัน ปักษาหยิบสร้อยขึ้นมา ภาพความทรงจำปรากฏขึ้นอีกครั้ง ภาพความทรงจำ คุณแน่ใจนะคะว่าจะฝากสร้อยไว้ที่นี่ พนักงานถาม ค่ะ มันเป็นของขวัญวันเกิดลูกสาวฉัน ฉันจะมารับพรุ่งนี้ ลูกค้าพูด แต่วันรุ่งขึ้นไฟก็ไหม้ ภาพจบลง นี่เป็นสร้อยของลูกค้าที่ฝากไว้ วิญญาณพูด แล้วทำไมคุณถึงไม่ส่งคืนล่ะ ปักษาถาม ฉันหาเจ้าของไม่เจอและฉันก็ตายก่อน วิญญาณตอบ งั้นเราช่วยตามหาเจ้าของให้นะคะ ราตรีเสนอ จริงเหรือ วิญญาณถาม ใช่ครับ เราจะช่วยคุณส่งสร้อยคืนเจ้าของ ปักษาพูด ขอบคุณมาก วิญญาณยิ้ม แสงสว่างเริ่มปรากฏรอบตัววิญญาณ ฉันรู้สึกสบายใจขึ้นแล้ว ขอบคุณนะคะ วิญญาณพูดก่อนจะหายไป เธอไปสู่สุคติแล้ว ราตรีพูด ใช่แต่เรายังมีงานต้องทำ ปักษาพูดพลางหยิบสร้อยขึ้นมาดู นายจะหาเจ้าของสร้อยได้ยังไง ราตรีถาม ผมว่าลุงดำน่าจะช่วยได้ ปักษาตอบ ทำไมล่ะ ราตรีสงสัย ก็สร้อยเส้นนี้มีอายุ 20 ปี ลุงดำน่าจะรู้จักร้านขายของเก่าที่รับซื้อของแบบนี้ ปักษาอธิบาย เก่งนี่ ราตรีชม ธรรมดาครับเจ๊ว่าแต่เรากลับกันเถอะ ผมหิวแล้ว ปักษาบ่น นายนี่นะ คิดแต่เรื่องกิน ราตรีส่ายหน้า ทั้งสองเดินออกจากห้าง แต่พวกเขาไม่รู้ว่า มีเงาดำกำลังมองพวกเขาอยู่ ฮึฮึน่าสนใจ เงานั้นพูดก่อนจะหายไป เช้าวันรุ่งขึ้น ปักษาและราตรีเดินตามลุงดำมาที่ร้านขายของเก่าแห่งหนึ่ง ร้านนี้เก่าแก่มาก น่าจะพอรู้เรื่องสร้อยเส้นนั้น ลุงดำพูด เสียงกระดิ่งดังกรุ้งกริ้งเมื่อประตูร้านเปิดออก ชายชราคนหนึ่งนั่งอยู่หลังเคาน์เตอร์ อ้าว ลุงดำนานๆถึงจะมาทีนะ เจ้าของร้านทัก ผมมีเรื่องจะถามหน่อย ลุงดำพูด ปักษาหยิบสร้อยออกมาให้ดู คุณลุงรู้จักสร้อยแบบนี้ไหมครับ ปักษาถาม ชายชราหยิบแว่นขึ้นมาใส่ สร้อยรุ่นนี้มันเป็นรุ่น limited ที่ทำออกมาไม่กี่เส้น เจ้าของร้านตอบ แล้วคุณลุงพอจะรู้ไหมครับว่าใครซื้อไปบ้าง ปักษาถาม เดี๋ยวนั้นให้ฉันดูสมุดบัญชีเก่าก่อน ชายชราลุกไปหยิบสมุดเล่มหนึ่ง แต่ขณะที่เขากำลังค้นหา เสียงกระดิ่งก็ดังขึ้นอีกครั้ง ชายวัยกลางคนคนหนึ่งเดินเข้ามา คุณพ่อครับ มีลูกค้ามาดูของเก่า ชายคนนั้นพูด อ๋อ นี่ลูกชายผมเอง เจ้าของร้านแนะนำ แต่ทันใดนั้น ร่างของราตรีก็สั่นเทา อีกแล้วเหรือ ราตรีพูดเบาๆ วิญญาณของหญิงสาวคนหนึ่งเข้าสิงร่างของเธอ ปักษารีบคว้ามือราตรีไว้ ภาพความทรงจำปรากฏขึ้น ภาพความทรงจำ หญิงสาวคนหนึ่งกำลังเลือกสร้อยอยู่ที่ร้านนี้ สร้อยเส้นนี้สวยจังค่ะ เธอพูด ใช่ครับ มันเป็นรุ่นพิเศษ ทำออกมาแค่5 เส้นเท่านั้น พนักงานขายตอบ ดีจัง พอดีจะซื้อให้ลูกสาวเป็นของขวัญวันเกิด เธอยิ้ม ภาพจบลง คุณคือคนที่ซื้อสร้อยเส้นนี้ ปักษาพูด ใช่ ฉันซื้อให้ลูกสาว แต่ยังไม่ทันได้ให้ วิญญาณพูดผ่านร่างราตรี แล้วตอนนี้ลูกสาวคุณอยู่ไหน ปักษาถาม ฉันไม่รู้ หลังจากฉันตาย สามีพาลูกสาวย้ายไป วิญญาณตอบ คุณจำชื่อลูกสาวได้ไหม ปักษาถาม มินตรา ชื่อมินตรา วิญญาณตอบ ลุงดำที่ยืนฟังอยู่ถึงกับตาโต มินตรา ลุงดำทวนชื่อ ลุงรู้จักเหรือครับ ปักษาถาม เธอเป็นเจ้าของร้านกาแฟใกล้ๆบ้านเรา ลุงดำตอบ วิญญาณออกจากร่างราตรี จริงเหรือครับ วิญญาณถาม ใช่ เธอเปิดร้านมาได้ปีกว่าแล้ว ลุงดำตอบ ขอบคุณมากค่ะ วิญญาณยิ้ม แสงสว่างเริ่มปรากฏรอบตัววิญญาณ ในที่สุดฉันก็จะได้เจอลูกสาว วิญญาณพูดก่อนจะหายไป ทุกคนยืนนิ่งไปครู่หนึ่ง เอาล่ะไปส่งสร้อยให้คุณมินตรากันเถอะ ปักษาพูด แต่ก่อนจะออกจากร้าน ลุงดำหันไปพูดกับเจ้าของร้าน ระวังตัวด้วยนะ มีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น ลุงดำพูดเสียงเครียด เจ้าของร้านพยักหน้า ขณะที่ทั้งสามคนเดินออกจากร้าน เงาดำที่แอบดูอยู่ก็ยิ้ม ฮึฮึสนุกแล้วสิ เงานั้นพูดก่อนจะหายไป ร้านกาแฟเล็กๆชื่อ มิ้นคาเฟ่ กลิ่นหอมของกาแฟลอยมาแต่จมูก ปักษาและราตรียืนอยู่หน้าร้าน นี่คือร้านของลูกสาวเธอสินะ ราตรีพูด ใช่เข้าไปกันเถอะ ปักษาเดินนำ เสียงกระดิ่งดังกรุ้งกริ้งเมื่อประตูเปิดออก หญิงสาวอายุราวๆ 25 ปีกำลังจัดดอกไม้อยู่ที่เคาน์เตอร์ ยินดีต้อนรับค่ะ เธอทักทาย คุณมินตราใช่ไหมครับ ปักษาถาม ใช่ค่ะ มินตราตอบ พวกเรามีของบางอย่างจะให้คุณ ราตรีพูด ปักษาหยิบสร้อยออกมา มินตราถึงกับตาโต นี่มัน เธอพูดไม่ออก สร้อยเส้นนี้แม่ของคุณซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด ปักษาพูด น้ำตาเริ่มไหลออกมาจากดวงตาของมินตรา แม่ เธอกระซิบ ทันใดนั้น ดอกไม้ที่อยู่ในแจกันก็ส่งกลิ่นหอมแรงขึ้น ร่างของราตรีสั่นเทาอีกครั้ง เดี๋ยวสิอย่าเพิ่ง ราตรีพูดเบาๆ วิญญาณของแม่มินตราเข้าสิงร่างเธอ ปักษารีบจับมือราตรี ภาพความทรงจำปรากฏขึ้น ภาพความทรงจำ แม่จะซื้อดอกไม้ให้น้องมินด้วย แม่พูดพลางเลือกดอกไม้ แม่ขาหนูอยากได้ดอกกุหลาบสีชมพู มินตราตัวน้อยพูด ได้จ้าแม่จะซื้อให้ แม่ยิ้ม ภาพจบลง ลูกสาวที่รัก วิญญาณพูดผ่านร่างราตรี มินตราหันมามอง แม่ เธอพูดเสียงสั่น แม่ซื้อสร้อยเส้นนี้เป็นของขวัญวันเกิดให้ลูก แต่ยังไม่ทันได้ให้ วิญญาณพูด แม่คะหนูคิดถึงแม่ มินตราร้องไห้ แม่ก็คิดถึงลูก แม่ดีใจที่เห็นลูกเติบโตขึ้น วิญญาณพูด หนูเปิดร้านกาแฟแล้วนะคะ และหนูก็ปลูกดอกไม้ด้วย มินตราเล่า แม่รู้ แม่เห็นลูกทำทุกอย่าง ลูกเก่งมากเลย วิญญาณพูด แม่ มินตราสะอื้น อย่าร้องนะลูก ตอนนี้แม่สบายใจแล้วที่ได้เห็นลูกมีความสุข วิญญาณพูด แสงสว่างเริ่มปรากฏรอบตัววิญญาณ แม่ต้องไปแล้วนะ ดูแลตัวเองดีๆนะลูก วิญญาณพูด แม่คะ มินตราพูด แม่รักลูกนะ วิญญาณพูดประโยคสุดท้ายก่อนจะหายไป ราตรีฟื้นขึ้นมา มินตราเดินมากอดราตรี ขอบคุณมากนะคะที่ทำให้หนูได้คุยกับแม่ มินตราพูด ไม่เป็นไรค่ะ ราตรียิ้ม แม่ของคุณรักคุณมากนะ ปักษาพูด มินตรายิ้มทั้งน้ำตา เอาล่ะ พวกเราคงต้องไปแล้ว ปักษาพูด เดี๋ยวค่ะ มินตราเรียก เธอเดินไปหยิบดอกกุหลาบสีชมพูช่อหนึ่งมาให้ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ มินตรายิ้ม ทั้งสองเดินออกมาจากร้าน รู้สึกดีจังเลยนะ ราตรีพูด ใช่ ในที่สุดสร้อยก็ถึงมือเจ้าของที่แท้จริง ปักษายิ้ม แต่แล้ว ลมเย็นๆก็พัดมา ฮึฮึน่าสนใจจริงๆ เสียงลึกลับดังขึ้น ทั้งสองหันไปมอง แต่ไม่เห็นใคร นายได้ยินเสียงนั้นไหม ราตรีถาม ได้ยินแต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร ปักษาตอบ ระวังตัวไว้นะฉันรู้สึกไม่ดีเลย ราตรีพูด ทั้งสองเดินจากไป โดยไม่รู้ว่า เงาดำกำลังมองพวกเขาอยู่ เด็กน้อยเจอกันอีกแน่ เงานั้นพูดก่อนจะหายไป คืนนั้น ปักษานั่งอยู่บนหลังคาบ้าน มองดูดวงจันทร์ นั่งคิดอะไรอยู่ เสียงของลุงดำดังขึ้น อ๋อ ลุง ผมแค่คิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ ปักษาตอบ เรื่องแม่ลูกพบกันเหรอ ลุงดำถาม ครับ แต่ผมรู้สึกว่ามีบางอย่างแปลกๆ ปักษาพูด แปลกยังไง ลุงดำถาม ก็เหมือนมีใครบางคนคอยดูพวกเราอยู่ ปักษาตอบ ลุงดำนิ่งไป ระวังตัวไว้ ลุงดำพูด ทำไมเหรอครับ ปักษาถาม บางทีความทรงจำที่หายไปอาจจะกลับมา ลุงดำพูดเสียงเครียด ปักษาจะถามต่อ แต่โทรศัพท์ดังขึ้นเสียก่อน ฮัลโหล มินตราเหรอครับ ปักษารับโทรศัพท์ คุณปักษาคะช่วยด้วย เสียงมินตราสั่นเครือ เกิดอะไรขึ้น ปักษาถามเสียงเครียด มีคนแปลกๆเข้ามาในร้านแล้วก็มินตราพูดไม่จบประโยค สายก็ตัดไป มินตรา มินตรา ปักษาเรียก เกิดอะไรขึ้น ลุงดำถาม ผมต้องไปที่ร้านมินตราเดี๋ยวนี้ ปักษารีบลุกขึ้น เดี๋ยว เอานี่ไปด้วย ลุงดำยื่นถุงผ้าเล็กๆให้ นี่มัน ปักษามองถุงผ้า เครื่องรางป้องกันผีอาจจะได้ใช้ ลุงดำพูด ปักษารีบวิ่งออกจากบ้าน โทรหาราตรีระหว่างทาง เจ๊ครับ ไปเจอกันที่ร้านมินตรานะด่วน ปักษาพูด 15 นาทีต่อมา ปักษาและราตรีมาถึงหน้าร้าน ไฟในร้านดับสนิท แปลก ปกติร้านยังไม่ปิดเวลานี้ ราตรีพูด ทั้งสองเดินเข้าไปในร้าน กลิ่นดอกไม้เน่าโชยมา ดอกไม้ ราตรีมองไปที่แจกัน ดอกกุหลาบทั้งหมดเหี่ยวเฉา มินตรา มินตรา ปักษาเรียก ไม่มีเสียงตอบ ปักษานั่น ราตรีชี้ไปที่พื้นสร้อยที่พวกเขาเพิ่งคืนให้มินตราตกอยู่ ปักษาหยิบขึ้นมา ภาพความทรงจำปรากฏขึ้น ภาพความทรงจำ ชายในชุดดำยืนอยู่ในร้าน เธอคือลูกสาวของเธอสินะ ชายคนนั้นพูด คุณเป็นใคร มินตราถอยหลัง คนที่แม่เธอเคยทำให้ฉันโกรธ ชายคนนั้นยิ้ม ควันสีดำพุ่งออกมาจากตัวเขา มินตรากรีดร้อง ภาพจบลง ผู้บงการวิญญาณปักษาพูดเสียงเครียด อะไรนะ ราตรีถาม มันต้องเป็นเขาแน่คนที่คอยจับวิญญาณไปเป็นทาสปักษาตอบ แต่ทำไมเขาถึงมาที่นี่ ราตรีถาม เพราะแม่ของมินตรามีเรื่องกับเขาเสียงหนึ่งดังขึ้น ทั้งสองหันไป วิญญาณของแม่มินตรายืนอยู่ตรงนั้น คุณราตรีเรียก ฉันขอโทษที่ทำให้ลูกสาวฉันต้องมาเดือดร้อน วิญญาณพูด เกิดอะไรขึ้นกันแน่ปักษาถาม20 ปีก่อนฉันเคยช่วยวิญญาณหลายดวงหนีจากเขา วิญญาณเล่า แล้วตอนนี้เขาพาตัวมินตราไปไว้ที่ไหน ปักษาถาม ห้างร้างที่ฉันเคยตาย วิญญาณตอบ พวกเราต้องไปช่วยเธอ ราตรีพูด ระวังตัวด้วยเขาไม่ใช่คนธรรมดา วิญญาณเตือน ไว้ใจพวกเราเถอะครับ ปักษายิ้ม แต่ก่อนจะออกจากร้าน ปักษาก็นึกขึ้นได้ เขาหยิบถุงผ้าที่ลุงดำให้มาออกมา นี่เจ๊ใส่เครื่องรางนี้ไว้ ปักษาส่งให้ราตรี แล้วนายล่ะ ราตรีถาม ผมไม่เป็นไร ปักษายิ้ม ทั้งสองรีบออกไปที่ห้างร้าง โดยไม่รู้ว่า ความจริงที่น่ากลัวกำลังรอพวกเขาอยู่ ห้างร้างในยามค่ำคืน ดูน่ากลัวกว่าครั้งก่อน ปักษาและราตรียืนอยู่หน้าห้าง พร้อมนักปักษาถาม พร้อม ราตรีตอบ ทั้งสองเดินเข้าไปในห้าง เสียงฝีเท้าดังก้องไปทั่ว เราจะไปชั้นไหนก่อนดี ราตรีถาม ชั้นสี่ที่เคยเกิดเหตุไฟไหม้ปักษาตอบ ทั้งสองเดินขึ้นบันไดเลื่อน แต่แล้ว เสียงหัวเราะก็ดังขึ้น ฮึกๆมาจนได้เสียงของผู้บงการวิญญาณดังมา ควันสีดำพุ่งมาจากทุกทิศทาง รวมตัวกันเป็นร่างของชายในชุดดำ ปล่อยมินตราไป ปักษาตะโกน ทำไมล่ะ ในเมื่อฉันเพิ่งจะสนุก ผู้บงการวิญญาณยิ้ม เขาเสกมือ ร่างของมินตราที่หมดสติลอยออกมา มินตรา ราตรีร้อง อยากได้เธอคืนก็มาเอาสิ ผู้บงการวิญญาณหัวเราะ ปักษาวิ่งเข้าไป แต่ถูกวิญญาณร้ายขวางไว้ พวกเจ้าจัดการมัน ผู้บงการวิญญาณสั่ง วิญญาณร้ายพุ่งเข้าใส่ปักษา แต่แล้ว บางอย่างก็เกิดขึ้น ร่างของปักษาเริ่มเปลี่ยนไป ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีทอง หือ ราชาอย่างนั้นเหรือผู้บงการวิญญาณยิ้ม ปักษายกมือขึ้น วิญญาณหลายดวงปรากฏตัวขึ้น ช่วยข้าทีปักษาพูดเสียงเย็น วิญญาณเหล่านั้นพุ่งเข้าใส่วิญญาณร้าย น่าสนใจแต่ยังไม่พอหรอกผู้บงการวิญญาณพูด เขาเสกมือ วิญญาณร้ายที่แข็งแกร่งกว่าปรากฏตัวขึ้น จัดการมันเขาสั่ง การต่อสู้เริ่มขึ้น ราตรีที่ยืนดูอยู่ รู้สึกว่าร่างกำลังสั่น อีกแล้วหรือ ราตรีพูดเบาๆ วิญญาณของแม่มินตราเข้าสิงร่างเธอ ฉันจะช่วยวิญญาณพูดผ่านร่างราตรี ราตรีในร่างของแม่มินตราวิ่งไปที่มินตรา ลูก แม่มาช่วยแล้ว วิญญาณพูด แต่ผู้บงการวิญญาณสังเกตเห็น ไม่นะ เจ้าจะไม่ได้ช่วยใคร เขาตวัดมือ พลังงานสีดำพุ่งใส่ราตรี ระวังปักษาตะโกน แต่ช้าไป ราตรีถูกพลังงานนั้นซัดกระเด็น เจ๊ปักษาร้อง ความโกรธพุ่งขึ้นมา พลังของปักษาเพิ่มขึ้น แกปักษาพูดเสียงเย็น วิญญาณรอบตัวเขาเริ่มบ้าคลั่ง หึนี่แกอีกแล้วหรือผู้บงการวิญญาณยิ้ม หยุดพูดเหมือนรู้จักข้าปักษาตะโกน แกไม่จำได้สินะว่าแกเคยเป็นใคร ผู้บงการวิญญาณหัวเราะ หุบปากปักษาพุ่งเข้าใส่ การต่อสู้ดุเดือดขึ้นเรื่อยๆ แต่แล้ว เสียงกรีดร้องก็ดังขึ้น ทุกคนหันไปมอง มินตราฟื้นขึ้นมาแล้ว และเธอกำลังจะตกลงมาจากชั้นสี่ มินตรา ราตรีที่เพิ่งลุกขึ้นมาร้อง ปักษารีบวิ่งไป แต่ผู้บงการวิญญาณก็วิ่งไปเช่นกัน ไม่ข้าจะไม่ให้เจ้าช่วยใคร ผู้บงการวิญญาณตะโกน เขาปล่อยพลังงานสีดำใส่ปักษา ปักษาถูกซัดกระเด็น แต่ก่อนที่มินตราจะตก ร่างของแม่เธอก็พุ่งออกมาจากร่างราตรี คว้าตัวมินตราไว้ได้ทัน ลูกวิญญาณกระซิบ แม่มินตราร้องไห้ เจ้าผู้บงการวิญญาณโกรธ เขาพุ่งเข้าใส่วิญญาณแม่ลูก แต่แล้ว แสงสว่างก็พุ่งมาจากสร้อยที่คอมินตรา อาร์คผู้บงการวิญญาณร้อง สร้อยเส้นนี้มันคือความรักของแม่ วิญญาณแม่พูด แสงสว่างแผ่ขยายออกไป ผู้บงการวิญญาณถอยหลัง ไม่ข้าจะไม่แพ้ เขาตะโกน แต่แล้ว เสียงไม้เท้าเคาะพื้นก็ดังขึ้น พอได้แล้ว เสียงของลุงดำดังมา ลุงดำเดินออกมาจากความมืด เจ้าผู้บงการวิญญาณตกใจ กลับไปซะก่อนที่ข้าจะโกรธ ลุงดำพูดเสียงเย็น ผู้บงการวิญญาณถอยหลัง ฮึวันนี้ข้าจะไปแต่ครั้งหน้า เขาหันไปมองปักษา แกคงอยากรู้อดีตสินะ เขายิ้ม ร่างของเขาเปลี่ยนเป็นควันสีดำ แล้วหายไป ปักษาที่หมดแรงทรุดลงกับพื้น ปักษาราตรีวิ่งเข้าไปหา เจ๊ผมไม่เป็นไร ปักษายิ้ม มินตราและวิญญาณแม่เดินเข้ามา ขอบคุณมากนะคะ มินตราพูด ไม่เป็นไรจ้า ราตรียิ้ม แสงสว่างเริ่มปรากฏรอบตัววิญญาณแม่ แม่ มินตราเรียก ถึงเวลาแล้วลูก แม่ต้องไปแล้ว วิญญาณแม่พูด แม่จะไปแล้วเหรอคะ มินตราน้ำตาไหล อย่าร้องไปเลยลูก แม่จะคอยดูลูกอยู่บนนั้น วิญญาณแม่ยิ้ม แม่คะ มินตรากอดแม่ ดูแลตัวเองดีๆนะลูก แม่รักลูกนะ วิญญาณแม่พูดก่อนจะหายไป มินตรายืนร้องไห้ ราตรีเดินเข้าไปกอดปลอบ ลุงดำเดินเข้ามาหาปักษา กลับบ้านกันเถอะ ลุงดำพูด ปักษาพยักหน้า แต่ในใจเขายังคงสงสัย ผู้บงการวิญญาณรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับอดีตของเขา และทำไมลุงดำถึงมีอำนาจขนาดนั้น เช้าวันรุ่งขึ้น ที่ร้านมิ้นคาเฟ่ ปักษาราตรีและมินตรานั่งคุยกัน เมื่อคืนขอบคุณมากนะคะ มินตราพูด ไม่เป็นไรหรอก แต่ทำไมเขาถึงมาหาคุณล่ะ ปักษาถาม ฉันไม่แน่ใจแต่คงเป็นเพราะแม่เคยช่วยวิญญาณหนีจากเขา มินตราตอบ แล้วตอนนี้คุณจะทำยังไงต่อ ราตรีถาม ฉันว่าจะปิดร้านสักพักไปเที่ยวพักผ่อน มินตราตอบ ดีแล้วล่ะ ปักษายิ้ม ทั้งสามคุยกันต่ออีกพักใหญ่ ก่อนที่ปักษาและราตรีจะลากลับ ระวังตัวด้วยนะคะ มินตราบอก คุณก็เหมือนกัน ราตรียิ้ม ระหว่างทางกลับ เจ๊ครับ ปักษาเรียก หืม ราตรีหันมา ขอบคุณนะครับที่คอยช่วยผม ปักษาพูด ไม่เป็นไรหรอก เราเป็นทีมกันนี่ ราตรียิ้ม แต่ปักษาทำท่าจะพูดต่อ อะไร ราตรีถาม ผมสงสัยว่าผมเคยเป็นใครกันแน่ ปักษาพูดเบาๆ ราตรีนิ่งไป ไม่ว่านายจะเคยเป็นใคร ตอนนี้นายก็คือปักษา ราตรีพูด เจ๊ปักษาอึ้ง คนที่ชอบกวนประสาทฉัน คนที่ชอบแย่งขนมฉันกิน ราตรีพูดต่อ และเป็นน้องชายที่น่ารักของฉัน ราตรียิ้ม ปักษารู้สึกอบอุ่นใจ ขอบคุณนะครับเจ๊ปักษายิ้ม อ้อแล้วก็ราตรีหันมา อะไรปักษาถาม อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะว่านายแอบเอาขนมในกระเป๋าฉันไปกินอีกแล้ว ราตรีทำหน้าดุ เออ ผมหิวนี่ครับ ปักษาแลบลิ้น ไอเด็กเวรราตรีทำท่าจะตี ปักษาวิ่งหนี ทั้งสองวิ่งไล่กันไป โดยไม่รู้ว่า ที่ไกลออกไป ผู้บงการวิญญาณยืนมองอยู่ สนุกจังเลยนะ เขายิ้ม แต่เกมที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้น เขาหัวเราะก่อนจะหายตัวไป